ถ้านายกเทศมนตรีชิงลาออกก่อนครบวาระ เช่น นายกจะหมดวาระเดือนมีนาคม 68 แต่นายกชิงลาออกก่อนในเดือนธันวาปี 67 แบบนี้ต้องมีการจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมหรือไม่ ตอบเรื่องนี้อยู่ในพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 62 อยู่ในมาตรา 11 กฎหมายเขาบอกไว้ว่า ให้จัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วันนับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นดำรงตำแหน่งครบวาระ หรือภายใน 60 วันนับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ เว้นแต่ในกรณีของสมาชิกสภาท้องถิ่น ถ้าวาระการดำรงตำแหน่งเหลืออยู่ไม่ถึง 180 วัน จะไม่จัดการเลือกตั้งใหม่ก็ได้ นี่คือหลักกฎหมายนะครับ ผมขออธิบายแบบนี้ครับ เมื่อมีการลาออกก่อนครบวาระ จะถือว่าเป็นกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นก่อนครบวาระครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรา 11 และมาตรา 11 เขาบอกไว้ว่าให้จัดการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วันนับแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นพ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระ คุณอย่าเอาไปปนกับกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่นชิงลาออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่นชิงลาออกก่อน กฎหมายเขาบอกไว้ว่า ถ้าวาระที่เหลืออยู่นั้นไม่ถึง 180 วัน จะจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมหรือไม่ก็ได้ แต่กรณีของเราเป็นกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นชิงลาออกก่อน กฎหมายเขาบังคับไว้ว่าคุณต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วัน นับแต่วันที่นายกลาออก สรุปกรณีที่นายกชิงลาออกก่อนครบวาระ กฎหมายเขาบอกไว้ว่าให้มีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 60 วันนับแต่วันที่นายกพ้นจากตำแหน่งครับ โอเคนะครับ ไป